เยอะลดไวมาก ไวจริงๆ ไวโคตรๆ ไม่ทันไรต้องเติมอีกแล้ว ดี เอส Tamer น่าจะหมดก่อน ดี เอส ของ ของดิจิมอนอีกนะครับพูดโปเกมอนซะแล้ว อันนี้ สองพัน นะฮะ อันนี้ สี่พัน ถือแต่ถือว่าแรงมากครับ เดี๋ยวการโจมตีก็รู้แล้วว่าแรงมาก ระดับ Professional เลย จะทันไหมครับเนี่ย น่าจะทันอยู่นะครับ เพราะว่าเป็น Imperial Dramon Paladin Mode น่าจะทันนะครับ ก็ขอภาวนาให้มันทันนะครับ ทันนะครับแหม เราไปแล้วได้อะไรมา ได้แฮมเบอร์เกอร์นะครับ แฮมเบอร์เกอร์ เปิดเลย โอเค ได้ชิปไว้แล้ว โอเค ความสูงเท่าไหร่ครับ ผมว่า หกสิบสามเซนติเมตร เป็น Burst Mode นะครับ มาขั้นสุดด้วย โบราณครับ โบราณ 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 เดี๋ยวผมมันมีคนประกาศขายของ ของดีซะด้วยแหม กลับล่างดีกว่า ที่ไหนครับ โบราณสถานใช่ไหม อยู่ไหนอ่ะ อ้าว โบราณสถานอยู่ไหนอ่ะ โบราณสถานไปไงอ่ะ ต้องฟาร์มดิจิมอนปะ ไม่ใช่ เขาสายลมครับ จำได้แล้ว หน้าคุระตะนะฮะ มันจะ มันจะมาเป็นดิจิมอนนะผมจะไปยังไงอ่ะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ เบอร์สิบเอ็ด แหม เราก็มีตังค์นะฮะ แต่ว่ามันจะไปทันหรือ โบราณสถานเนี่ย เผื่อทันครับ เผื่อทันเติมซะหน่อย เดินไปเดินไป ดี เอส ยังไม่พอ จะว่าเปลี่ยนร่างเลยดีกว่า มากกันเนี่ย แปดร้อย แฮมเบอร์เกอร์ให้มากกว่า แต่เอาแค่นี้ก่อน วับเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างดิ วับดิ เออ แค่นี้นะพอบินแล้วนะฮะ นี่ มีโหมดขับขี่ดิจิมอนด้วย นี่ เป็นมังร่างนี้ร่างสุดยอดเป็นมังกรนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น fighter mode ได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะคืน ดี เอส บางส่วนด้วย ถือว่า ดีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวที่โจมตีแรงที่สุดในหมู่ Burst Mode เลยนะครับ แต่ว่าตัวมาใหม่นี่เป็นลูเจมอนนะครับ ตีแรงกว่า เพราะว่า มัน มัน มันกำหนดไว้ประมาณนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า มันจะกวนตีนกันหรือเปล่าพูดเลย แต่แต่ก็จริงนะครับ เขากำหนดว่าให้มันแรงกว่าแรงนะครับ รู้สึกว่าเราจะมาทันไหมเนี่ย เบอร์ สิบ เอ็ม หน้าคูราตะโบราณแนวหนึ่งถึงศูนย์มีจำนวนจำกัดด้วย หรือเอาอาจจะโกหกไปได้นะครับแต่ว่าเราลองไปดูก่อนดีกว่าเผื่อจะได้กำไรนะครับถ้าเกิดซื้อสักสามชิ้นแล้วก็กำไรโหแล้วอ่ะ เพราะเรามีเงิน สามสิบ เอ็ม นะ อ่ะผมเคยมาแล้วนี่ฝั่งเนี้ย คูราตะมันอยู่ไหนอ่ะ ยูชิมะ อ๋อ โอ้ทางนี้นี่เองทางนี้นี่เอง ทางนี้นี่เอง หนึ่งถึงศูนย์ฮะ โอ้คนเต็มเลย แหม ลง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  เอ่อโกหกเหรอครับ โกหกเหรอครับ โอ้ สิบ เอ็ม รู้สึกว่าจะแจกจริงนะครับแล้วเอาแล้วเอาดิจิมอนมาบังหมดเลย ผมจะคลิกยังไงอ่ะ อ๋ออ๋อบังผมอีกอ๋อ ผมผมไม่สนแล้วว่าไวเฮมอนอันเชิญอ่ะ บอกพี่ผมจะดิ่งเข้าไปตีเลยนะ แต่ไม่แล้วอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย จะบังกันเพื่อ คำว่าแม่งก็ไม่ให้พิมพ์ด้วย อ่าตองสายเราก็เสียดายแล้วครับตีซะหน่อย จะเอาไก่ทอดมาได้อยู่ ต้องขอเขาหน่อย ต้องขอเขาบ้างผมไม่ได้เกรียนนะครับ มันเป็นแท็กติกการ การขอนะเพื่อให้รวยรวย อุ๊ยดรอปไข่อะไรอะ โกมามอน อ้าวเราได้แล้วการ์ดบอสด้วยโยเย่ แล้วโกมามอนของใครนะชุดไก่ทอดของเราเหรอ อ้าวของเรา งั้นเราไม่สนแล้วเก็บเลยโกมามอนแม่ อ้าวเราจำได้ว่าเรา เอองงนิดหน่อยฮะ อ๋อได้ได้มาด้วยแม่ อ๋อสงสัยเราอ๋อตอนนั้นเราไปตีไวเคมอนใช่ใช่ใช่ไหมครับ ตอนนั้นน่ะแต่ไม่เห็นเลือดมันลดเลยแสดงว่ามันแสดงว่ามันตีเราไม่โดน พอมันตีเราไม่โดนแล้วก็แบบอืม มันจะเดียวได้ไหม ได้